ว่ากลับมาต่อกันเลยนะครับผม ก็แบบว่าเรื่องนั้นอ่ะมันเป็นเหตุผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะพอดีว่าฉันไปดูการแสดงของท่านเพโรโรเลยลืมไปสอบเลยถูกปรับตกอ้าว นี่แหละที่มาของคำว่าเพลินจนลืม อย่ามองด้วยสายตาเย็นเยือกเดี๋ยวนี้สิคะฉันเช็คตารางสอบแล้วนะคะแต่ว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ต้องขอโทษครูหรอกแต่ฉันเป็นเหมือนเด็กกูสอบไม่ผ่านเลยนะนี่ อีกอย่างคุณไอ้สาวเจ้ามาให้ฉันขอมาให้ฉันช่วยเหลือคุณครู What the fuck ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วคุณพิฟูมิไปช่วยเหลือคุณครูแล้วนำชมรมชั้นเรียนเสริมได้ไหมคะฮะฉันเหรอคะเนี่ยใช่ค่ะว่าจะเป็นยังไงก็เป็นงานที่แต่นักเรียนดีเด่นอย่างคุณฮิฟูมิเท่านั้นที่ทำได้ฉันไม่ใช่นักเรียนดีเด่นนะคะเกรดของฉันก็ระดับปานกลางเองแถมยังขาดสอบอีก ใช่แต่ฉันความรักคุณฮิฟูมิไว้สูงนะและอีกอย่างมาถึงเวลาที่คุณฮิฟูมิต้องตัดใช้ฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่า ฮ่าในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ฝากตัวด้วยนะคะคุณหัวหน้าชมรมนักเรียนอ้าว เป็นหัวหน้าเหรอ มันก็แค่ตำแหน่งชั่วคราวหรอกก็แค่ชมรมชั้นเรียนเสริมไม่จัดมาเป็นกรณีพิเศษ ถ้าหากนักเรียนทุกคนสอบผ่านชมรมนี้หายไปอัตโนมัติ สิ่งที่จะบอกคือจนกว่าวันนี้ถึงวันนั้นฉันขอฝากตัวด้วยนะคะ ฝากตัวนะคุณเพโรโล คือว่าโชคดีเป็นคุณครูถ้าเป็นคนอื่นฉันก็จะทำยังไงอ่ะคุณครูได้เจอสมาชิกคุณหรือยังคะ เรายังมีสมาชิกอีก3คนและฉันเองก็เช็คจากรายชื่อมาแล้วอ่ะงั้นเราไปเจอทุกคนกันเลยดีกว่าค่ะเรามีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องแจ้งสมาชิกและต้องช่วยกันวางแผนว่าจะทำยังไงดีไม่ต่อตกอีก แล้วตามพี่ภูมิไป โอ้ย ที่นี่คือชมรมห้องถ้าเป็นอย่างนั้นฉันไม่ได้มาอยากเจอที่นี่เลยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมคะ โคคาคาโค justice ชมรมความยุติธรรม สวัสดีค่ะ จุดจุดจุด คือว่าอะไร คือว่า นี่ฉันถูกเมินอย่างนี้เหรอคะเนี่ย เป็นคนขี้อายอะสิ ใครขี้อายกันเรา ฉันก็แค่ระมัดระวังตัวกับคนแปลกหน้าเท่านั้นแหละ เนี่ยแหละที่เรียกว่าขี้อายอ่ะ มีเรื่องอะไรกับชมรมทวงความยุติธรรมอย่างนั้นเหรอก็คือว่าจะมาหาคนอ่ะว่าไงนะที่นี่เป็นที่เอาไว้สำหรับตามหาคนหายยังไงถ้าท่านจะเข้าใจผิดแล้วเราคือชมรมอิจฉานะแต่เราไม่ทำอะไรแบบนั้นนะเว้ยไม่ใช่นะคนที่ฉันเห็นเขาบอกว่าติดอยู่ที่นี่น่ะ ฮะติดอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ค่ะก็คือถ้าทำผิด โอ้ยอมแอมกันจริง มาหาฉันเหรอคะโอ้ย อะไรเนี่ยออกจากห้องคุมมาได้ยังไงฉันลงกุญแจไว้แล้วนี่หว่า มันก็เปิดอยู่นะคะออกมาเพราะคิดว่ามีคนเรียกหาแต่ว่ามีเรื่องอะไรเหรอคะเนี่ย โอ้ผู้ใหญ่เนี่ยสวัสดีครับคุณครู ฮานาโกะ ตั้งแต่เรื่องสายใยแล้วนะลูก ครูขอ มึงเอาหน้ามานี่ แล้วเดี๋ยวก่อนจะออกมาทั้งนี้เดี๋ยวนี้สิใช้ชุดอะไรของเธอเนี่ย อุราวะฮานาโกะ อุราวะฮานาโกะชั้นปีที่2ชั้นนำชมรมชั้นเรียนเสริม ถูกชมรมทวงความยุติธรรมคุมตัวมาระหว่างเดินเล่นในสนามโรงเรียนในชุดว่ายน้ำปัจจุบันถูกคุมขังในชมรมทวงความยุติธรรม <laughs> สมหน้า ทะลึ่งไม่ถูกเป็นที่ สมควร มีตอนหาตอนหาคุณชิโมเอะ ก็ตรงที่เธอใส่ชุดว่ายน้ำออกมาเดินที่ในงานโรงเรียนไงเธอยังไม่รู้อีกเหรอ แค่สระว่ายน้ำของโรงเรียนก็อยู่ในพื้นที่โรงเรียนน่ะอย่าบอกนะว่าคุณชิโมเอะเป็นพวกที่ไปใส่ชุดว่ายน้ำเวลาเราสระเฮ้ยว่าไงนะพูดอะไรของเธอเนี่ย คุณชิโมเอะก็เป็นพวกว่ายน้ำจะร้อนจ้อเลยสิคะหรือว่าชมรมคนที่จะทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นทำตามพูดอะไรไร้สาระมีพวกที่ทำแบบนี้ซะที่ไหนอย่าพูดเหมือนเป็นรสนิยมที่ไม่มีอยู่จริงสิ แต่ว่าเปลือยร่อนจ้อนคือจุดยืนใหม่ของชมรมความที่ยอมมันก็มันอาจจะฟังดูหยาบคายไปหน่อยนะแต่เราเขาคิดไปเนี่ยก็ได้ดีเฮ้ยรีบๆเข้าไปได้แล้วเข้าไปเลยรถเลยพี่อย่ามาแล้วเว้ยโอ้ทุกคนจะมาหาฉันเหรอเงียบเว้ยพูดเอาได้แล้วเข้าไป ก็ได้โอ้ยว่าเจอเฮ้ย เฮ้ย ควรรู้ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วทีนี้คุณฮานาโกะจะเป็นยังไงต่อล่ะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ก่อเรื่องลามกจะโดนลงโทษทันที มันไม่น่าจะหนักแบบนี้นะคะเนี่ยแต่เธอใส่ชุดว่ายน้ำเดินในโรงเรียนนะตอนกลางวันแสกๆใจกลางตลาดที่มือคนกันเพียบเลย เฮ้ยตั้งแต่โอ้อยู่ในโรงเรียนต้องใส่เสื้อผ้ากำหนดเสียสินะถ้างั้นถ้าไม่ใส่ชุดว่ายน้ำโรงเรียนทำไมถึงใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะใส่ชุดนักเรียนสิเว้ย แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะพบคุณฮานะ งั้นไปหาสมาชิกคนอื่นแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นสมาชิกคนต่อไปคุณชิฮารุอาซึสะ เอียง กลับมาแล้วค่ะ ทำงานเสร็จแล้วค่ะคุมตัวยากรในที่เกิดเหตุคุณซิฮารุฮาซึมะมาแล้วค่ะอ่ะเอา ละลนพี่อาซึซูบิแล้วก็มาชิโร่ทำได้ดีมากคนครัวโลเอคุณครูเอโทดี้สตูดิโอเหรอ โอ้โหหน้ากากกันแก๊สเลย นักเรียนแต่ละคน น่าโมโหแค่กระสุนไม่หมดไปซะก่อนฉันจะอีกหน่อยแล้วโอ้โหข้าโคข้า เอาที่สบายใจเหอะ จะทำยังไงเหรอก็บอกไว้ก่อนนะฉันก็ฝึกอดจนจะทรมานไปแล้วใช้พูดอะไรก็คงไม่ง่ายหรอกเฮ้ย ชิราสึอาลืสะอาซึสะ ชิราสึอาซึสะชั้นปีที่2ชมรมชั้นเรียนเสริม อยู่ระหว่างการไล่ล่าของชมรมชวงเขายี่ทอมในข้อกล่าวหาก่อความรุนแรงในโรงเรียนถูกจับกุมเพราะไปยึดคลังแก๊สน้ำตาที่อยู่การเรียนการสอนและพ่นแก๊สน้ำตาเวลา1 ตันเวลา3 ชั่วโมงและขัดขวางเจ้าหน้าที่ด้วยระเบิดและIED อย่างรุนแรงจนกว่าจะจับตัวได้ What the fuck Oh my god เฮ้ย ล็อกประตูฉันได้ยินมาแล้วค่ะว่าคุณครูจะมาดูแลชมรมชั้นเรียนเสริมให้เป็นชั่วคราวน่าเสียดายนะคะคุณครูนี่มีเรื่องมากมาย <coughs> แต่พวกฉันกลับช่วยอะไรไม่ได้เลย ขอพาตัวสองคนนี้ไปก่อนได้ไหมอะ ว่าไงมีสิทธิ์อะไรไม่ได้เด็ดขาดพวกนี้เป็นนักโทษร้ายแรงนะเว้ยพอรู้คุณครูนี่ก็รับผิดชอบชาเล่ได้รับมอบหมายจากน้ำชานะคะตามกฎแล้วครูสามารถพาตัวได้ไปได้เพราะมีผู้ดูแลชมรมนักเรียนเสริมแล้วนี่แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพี่อย่างนี้แล้วก็โอเคแต่สมแล้วค่ะต้องมาดูแลเทปแบบนี้ถึงจะเป็นชมรมเสริมอีก ทางหน้าไอ้แล้วหน้าสมเพช ว่าฮ่าฮ่าเหมาะสมแล้วทางที่เป็นคนละหัววิดีได้ล่ะเดี๋ยวกลายไปอีกแล้วจะใช้เป็นทนกับเขาอะไรไม่ได้และแสกผิดดินหนีไปละโคฮาโลโอ้ย งั้นเราก็เหลือคนเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะจริงสิเรายังไม่ได้บอกเลยอีกคนนึงก็คือคุณชิโมเอะโคฮารุนะคะ กลัว ชิโมเอะโคฮารุ อีหนูชอบอ่านโดจินและก็บอกห้ามมี18บวก ชิโมเอะโคฮารุชั้นปีที่1ชมรมสมาชิกชั้นเรียนเสริมสอบตกหลายครั้งจะมีสิทธิ์ซ้ำชั้น หมายเหตุจะไม่พิจารณาให้กลับเข้าชมรมความยุติธรรมจนกว่าจะสอบผ่าน สงสัยอาจแต่โดจิน ตายจริงคนที่เป็นชมรมชั้นเรียนเสริมเหรอ เออ แฮ่ชมรมชั้นเรียนเสริมของเราอยู่ที่นี่กันครบหมดเลยนะคะ และตอนนี้ต่อไปก็คุยปัญหาของเรา ครูที่นี่ทำอะไรต่อล่ะคะคุณหัวหน้าอาจิธานิ เมื่อนักเรียนหญิงกับผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันหลังเลิกเรียนเป็นสิ่งที่พอทำได้โอ้ยเลิกทะลึ่ง เลิกแบบนั้นจะเลือกอะไรก็ช่างเถอะแต่ห้องนี้ฉันทนแน่ๆได้อีกเดือนนึงเลยแหละโลกแตกเลยได้ไหมอ่ะ คุณครูคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะครูพยายามนะไอ้เหี้ยมีแต่นักเรียนไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะคะขอบคุณค่ะ ฉันเองก็พยายามเหมือนกัน To be continued เวลาแห่งการแนะนำตัว